สวัสดีครับ นี่คือ TV สามร้อยหกสิบ องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณนะครับ วันนี้เราจับสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของโลกจากกรณีหิมะตกหนักที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาความเปลี่ยนแปลงของโลกที่มีผลต่อสภาพอากาศที่รุนแรงนั้นได้เล่นงานประเทศญี่ปุ่นหนักทีเดียวครับชนิดที่ทำให้เกิดสถิติใหม่ด้านความหนาวเย็นในพื้นที่ที่มีหิมะตกได้ยากอย่างกรุงโตเกียวนะครับหิมะได้ตกหนักที่กรุงโตเกียวตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยสถิติล่าสุดหนา ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรหรือเกือบหนึ่งไม้บรรทัดหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นรายงานว่าเป็นสถิติหิมะตกที่รุนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบห้า ปี เมืองอื่นๆที่อยู่โดยรอบก็อ่วมหิมะเช่นกันครับ AccuWeather ดอท คอม วิเคราะห์ว่าโตเกียวเป็นเมืองที่จะเห็นหิมะตกหนักๆรุนแรงได้ยากนะครับเหตุก็เพราะว่าทางตะวันตกของโตเกียวนั้นจะมีภูเขาไฟฟูจิภูเขาไฟที่สูงที่สุดในประเทศคอยกั้นไม่ให้มวลอากาศเย็นที่เคลื่อนมาจากทางไซบีเรียและทางตะวันตกของประเทศนั้นเข้ามาที่โตเกียวครับขณะที่หากมีมวลอากาศที่มาจากทางใต้หรือทางตะวันออกของประเทศนั้นก็จะเป็นมวลอากาศที่นำพาความอบอุ่นหรือเป็นพายุซะเป็นส่วนใหญ่ครับแต่จากข้อมูลแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอธิบายว่าขณะนี้ครับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากทางไซบีเรียและจีนนั้นกำลังแผ่ออกมาด้วยกำลังแรงนะครับนายสุรพงษ์สารปะโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าปกติจะทำให้หิมะตกทางฝั่งตะวันตกของญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับแต่ครั้งนี้ครับลมร้อนชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นพัดเข้ามาด้วยและลึกเข้าไปถึงกรุงโตเกียวจึงเกิดเป็นแนวปะทะอากาศขึ้นทำให้เกิดเป็นพายุหิมะที่ตกหนักเป็นประวัติการณ์นายสุทนวิจารณ์วรรณรักษ์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาบอกว่าถือเป็นเหตุการณ์ที่ประจวบเหมาะเพราะว่าตอนนี้ครับความหนาวเย็นจัดแบบขั้วโลกกำลังแปรปรวนและรั่วไหลลงมาหลายจุดบนโลกเช่นที่สหรัฐอเมริกายุโรปและอิหร่านเมื่อมาเจอกับปัจจัยหนุนให้เกิดความรุนแรงอย่างความชื้นจากมหาสมุทรจึงกลายเป็นหิมะที่รุนแรงกับโตเกียวได้นี่จึงเป็นประเด็นให้คอข่าวความเปลี่ยนแปลงของโลกต้องติดตามกันต่อไปนะครับส่วนต่อจากนี้โตเกียวและเซนไดจะสดใสขึ้นแล้วทางฝั่งตะวันตกของญี่ปุ่นจะเจอกับหิมะตกหนักแทนครับ ส่วนตอนนี้เราจะดูกันต่อนะครับกับลักษณะอากาศของไทยช่วงนี้ครับ จับตาวันนี้ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยนะครับจะทำให้ช่วงวันนี้ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์อีสานกลางตะวันออกและกรุงเทพมหานครจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาแต่เนื่องจากเรากำลังมีลมที่พัดเอาความชื้นเข้ามาสะสมมากหลายพื้นที่ก็จะมีฝนตกเล็กน้อยด้วยขอให้ผู้ชมรักษาสุขภาพเพราะว่าอาจจะเจอทั้งเย็นร้อนฝนในวันเดียวกันขอให้ระวังอันตรายในการสัญจรผ่านหมอกหนาด้วยนะครับสภาพใต้ช่วงนี้สดใสน่าไปเที่ยวทางทะเลยาวถึงเมษายนเลยครับ สุดท้ายนะครับกรุงเทพช่วงนี้มีเมฆมากอากาศร้อนความเสี่ยงฝนมีเล็กน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยเฉพาะช่วงเช้าส่วนหมอกหนาที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกวันผู้ชมยังสามารถติดตามข้อมูลอื่นๆของ TV สามร้อยหกสิบ องศาได้ที่ ทีวี สามหกศูนย์ สาม ดอท คอม นะครับ เรามาตามมาต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสิบองศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน